สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชินะจะมาชวนคุณครูทำการตลาดนะคะ หมายความว่าไง หมายความว่าอีกประมาณ 8 เดือนก็จะขึ้นปีการศึกษา 2566 แล้วนะคะ คราวนี้เราจะทำการตลาดกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่ เย้ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อให้คุณครูเนี่ยมาทำงานมีพลังในการอยู่กับเด็กๆ ทุกคนไม่เฉพาะเด็กๆ ที่คุณครูดูแลอยู่ แต่มันเป็นการส่งพลังงานดีๆ ให้กับเด็กทุกคนที่เขาจะขึ้นมาอยู่ห้องคุณครู และถ้าหากในชั้นเรียนของคุณครูมีหลายห้อง แสดงว่าก็ต้องมีคุณครูหลายคนนะคะ คราวนี้มันคล้ายๆการเล่นเกมอะค่ะ คุณครูชินะจะใช้ชีวิตในลักษณะเนี้ย การทำงานของครูชินะจึงมีความสุข สนุก และก็มันทุกๆวัน เพราะพอคุณครูชินะมาถึงเนี่ย แน่นอนครูชินะก็ต้องดูแลห้องของตัวเองเนี่ยอย่างดีอยู่แล้วแหละ การ take care การดูแลเด็กๆ การสอนทุกอย่างก็คือทำเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ สนุกสุขและมันเป็นปกติอยู่แล้ว คราวนี้ก็คิดให้มันเยอะขึ้น ให้มันสนุก เพิ่มความสนุก เพิ่มความมันให้กับชีวิต จะได้มีพลังงานแห่งความสุข ทุกๆวันเวลาเรามาทำงาน นั่นก็คือการทำการตลาดล่วงหน้าไว้เลย เพราะปีการศึกษา 66 เนี่ย ก็จะมีเด็กที่เขาจะขึ้นมาในชั้นเรียนที่ระดับคุณครูสอนอยู่นะคะ แล้วคราวนี้ถือซะว่ากำลังเล่นเกม แทนที่เราจะดูแลแค่เด็กของเราห้องเดียวอะค่ะ เราก็ take care เด็กห้องอื่นด้วย อย่างเช่นผู้ปกครองมาส่งเด็กห้องอื่นด้วย ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีผู้ปกครองที่มาส่งเด็ก สวัสดีเด็กๆ ดูแลเด็กๆ อาจจะมีประโยคตลกตลกคุยกับเด็กๆ เช่นครูชินะจะบอกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อครูชินะนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เผื่อว่าลูกขึ้นมาอยู่ห้องครูชินะในปีหน้า นี่ครูชินะก็จะใช้ประโยคคือเล่น พูดเล่นแต่ก็จริงจังนั่นแหละ ทั้งเล่นทั้งจริงจังนั่นแหละนะคะ และมันทำให้หัวใจเราเนี่ยชุ่มชื่นมีความสุข แล้วก็มีพลังงานที่ดีไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา และมันก็มีความมันเล็กๆ อยู่ตลอดเวลา มันรู้สึกแบบ คือแทนที่เราจะไปทำดีตอนใกล้เปิดเทอมไปทำดีกับผู้ปกครองตอนใกล้เปิดเทอมบางครั้งมันก็ไม่ทันแล้วแหละ นะคะเพราะฉะนั้นครูชีนะก็จะมีโจทย์อยู่ว่า ทำอย่างไรให้ผู้ปกครองรู้สึกว่าโชคดีจังที่ลูกมาอยู่ห้องของคุณครูเนี่ย นะคะ และ ทำอย่างไรให้ผู้ปกครองอยากนำลูกมาอยู่ห้องคุณครู นี่โจทย์ที่ครูชีนะ จะต้องหาคำตอบแล้วก็ทำมันอย่างความสุขอย่างมีความสุขทุกวันนะคะและ ถ้าผู้ปกครองมีสิทธิ์เลือกครูประจำชั้นให้ลูกเขาต้องเลือกเราสิ อันนี้ เราครูชีนะก็จะคิดเอาไว้ในความรู้สึกเลยพอมีทั้ง3อย่างเนี้ยค่ะคือทำให้ผู้ปกครองรู้สึกว่าโชคดี ที่ได้ที่เอาลูกมาอยู่ห้องคุณครู ทำให้ผู้ปกครองอยากมาอยู่กับคุณครู และ ถ้าผู้ปกครองจะเลือกคุณครูถ้าเขาเลือกได้เขาต้องเลือกฉัน เพราะคุณครูครูชินะมีโจทย์3อย่างเนี้ยค่ะชีวิตการเป็นครูการทำงานทุกวันเนี่ยมันก็จะมันมากขึ้นแทนที่ครูชินะจะดูแลเด็กห้องครูชินะอย่างเดียว ครูชินะก็จะ เผื่อแผ่ความสุขความสนุกความมันให้กับเด็กๆที่เขากำลังจะขึ้นมาในระดับชั้นที่ครูชินะดูแลอยู่ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่แอบมาบอกกระซิบมาบอกกันว่า ทำไมครูชินะจึงมีความสุขและมีพลังงานทุกวันเวลามาทำงานครูชินะจะเอาเรื่องราวเหล่านี้แหละมาเล่น มันเหมือนเราเล่นเกมชีวิตอะค่ะ แทนที่เราจะมาสอนเตรียมการสอนเด็กปกติเราก็ทำไปปกติแต่เราเพิ่มความมันให้กับชีวิตมากขึ้นแล้วชีวิตมันจะมีความสุข ลองไปปรับใช้ดูนะคะแล้วคุณจะมีความสุขและมีพลังงานดีๆเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายตลอดเวลาพร้อมที่จะส่งมอบให้กับเด็กๆส่งมอบให้กับผู้ปกครอง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะรักทุกคนจากหัวใจค่ะ บอกอีกนิด เคล็ดลับนี้กระซิบบอกคุณครูนะคะ รักค่ะจึงบอกบ๊ายบายค่ะ